สนับสนุนโดยสายแปลงหูฟัง สามจุดห้า ทู พี ซี ยาวพิเศษ หนึ่งร้อย เซนติเมตร การันตีจากผู้ซื้อสนใจสแกน คิว อาร์ Code จากภาพได้เลย
ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วก็จะ สัปดาห์นี้จะเป็นหูฟังนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบนะฮะ ทดสอบด้วยนะครับ แกะกล่องแล้วทดสอบแล้วกันเนาะ ขออนุญาตแกะก่อน โอ้เบามากเลย <laughs> เบาอย่างกับปุยนุ่นนะฮะ อันนี้เป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับผม ผมเคยซื้อหูฟัง gaming มาแล้ว มันเสียงมันไม่ถูกใจผมนะฮะ ผมก็เลยจัดเป็นหูฟังมอนิเตอร์แทนนะครับ มอนิเตอร์มันจะเป็นเสียงที่เที่ยงตรงนะฮะ แล้วก็เสียงจะเป็นเดิมๆนะครับผม เบสอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ก็ เขาบอกว่ารุ่นนี้เสียงดีนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับใบเสร็จนะครับผม Franken นะครับโปร อันนี้พันกว่าบาทนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามพันสี่นี่แหละนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ แกะเลยแล้วกันนะ แพ็กเกจมาดีอยู่นะครับผม สวยเลย ขนาด driver ประมาณ ห้าสิบ มิลนะครับผม ตัวนี้ เสียงน่าจะสุดยอดเลยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงพัดลมแทรกนิดนึงนะครับ พอดีร้อนเนาะ นี่ มาดูสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ เป็น Dynamic นะครับผม Close Back Headphone นะครับ ก็ เป็นปิดเลยปิดทึบนะครับ ด้านหลังนะครับ Frequency นะครับ ความถี่ที่ตอบสนองนะครับ ก็ สิบแปด เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น นะครับ สองพัน เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ Driver ห้าสิบ มิลนะครับ Impedance สามสิบสอง โอห์มนะครับ แล้วก็ระดับเสียงนะครับ เก้าสิบแปด เดซิเบลนะครับ บวกลบ สาม ดี บี นะครับ สายนะครับผม สาม เมตรนะครับผม โอ้ ยาวไปไหน สาม เมตรนะฮะ ก็ connector นะครับ หนึ่งทับแปด แล้วก็ สามจุดห้า แล้วก็หนึ่ง เอ่อ มี หกจุดสาม ด้วย อะแดปเตอร์ด้วยนะครับ เป็นอันนี้ หกจุดสาม นะ ไว้ต่อมิกเซอร์นะฮะ แล้วก็อันนี้ rate input power น่าจะเป็น หกร้อย มิลลิวัตต์นะครับ อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ด้านหน้าก็โอเคเลยนะฮะ ฟังตัวนี้น่าจะเป็นที่นิยมตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่านะ เอาแกะดูแล้วกัน ข้างในเป็นยังไง เออ เอา ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย โอเคเรียบร้อย แกะออกมา อุ๊ย ขออันนี้ไว้ด้านข้างตรงนี้นะครับโอเคขอกล่องยกกล่องออกไปก่อน โอเค โอ้เขาซีลมาดีนะครับ ห่อหุ้มมาดีมากนะฮะ เออฟองน้ำก็นุ่มอยู่นะครับเป็นทรงวงรีนะครับผม วงรีนะครับฟองน้ำนุ่มดีเนาะ เออ ทีนี้ราคาพันกว่าบาทตอนแรกผมว่าจะเล่นยี่ห้อฟิลิปเนี่ยก็ งบมันมีน้อยนะครับผมงบเอาไปซื้อไมค์หมดแล้ว <laughs> นะครับสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นรีวิวไมค์ออกไป อันนี้ออกไป ดูหัวแจ็คก่อนนะครับผม แจ็คจะมีอะแดปเตอร์แปลงมาด้วยนะฮะ ดึงแบบดึงออกนะครับไม่ใช่แบบเกลียวนะฮะ ก็แบบถ้าแบบเกลียวบางบางบางรุ่นมันจะเป็นจะมีแบบเกลียวนะครับแบบเสียบเข้าไปแล้วหมุนนะฮะอันนี้แบบธรรมดานะครับผมอันนี้ผมจะต่อกับมิกเซอร์นะครับผม เดี๋ยวเราทดสอบกันเลยแล้วกันเดี๋ยวผมขอแกะสายตรงนี้ออกแล้วก็ ดูหูฟังอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่อันนี้น่าจะเป็นตัวแท้หรือมั้งน่าจะไม่มีก๊อปหรือมั้งแบรนด์นี้ ระดับปรับระดับได้นะครับด้านข้างตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปแกะลองก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เสียงจาก คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับเข้า mix ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังกันนะฮะ เมาส์ผมหายไปเลย เฮ้ย ขอตั้งค่าตรงนี้ก่อน playback เอาไมค์ผมไม่ติดหรอเดี๋ยวผมจัดการต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังเสียงแล้วกัน ก็ละคุณผู้ชมผมได้นะครับทำการ ต่อนะครับเสียงคอมเข้า mix เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมจะต่อเอาไปต่อ mix โดยตรงเลยนะครับผม เดี๋ยวสายผมจะยังไม่เก็บนะครับผมจะต่อแบบ รวบๆไปก่อนนะครับผม เนาะ อันนี้เป็นหูฟังอันเดิมนะฮะถอดออกก่อน ขอปิดพัดลมก่อนนะครับเดี๋ยวมันเข้าไมค์ โอเค เสียบเข้าไปเลยครับผม แล้วก็ระดับเสียงผมจะเอาไว้สุดแล้วก็มิดโลผมเอาไว้อย่างละครึ่งแล้วกัน ประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวลองฟังก่อน มีเสียงหรือเปล่า อันนี้คือเสียงที่ออกมาจากหูฟังฮะ ตอนนี้ระดับเสียงผมเปิดไว้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะของ อ่า ของเอ่อ sound card นะครับ แล้วก็มิกเซอร์ผมใส่สุดเลยครับผม รู้สึกว่าเบสจะ เดี๋ยวผมจะเอาครอบครอบกล้องเลยแล้วกันนะฮะ เอาดันไม่เคาะอีก อ่ะเดี๋ยวเราลองเทสหลายๆแบบ หลายๆแบบแล้วกันเนาะ ระดับเสียงเจ็ดสิบ เดี๋ยวลองเป็นพวกมีร้องหน่อยปากกองก็ได้
ทิ้งทั้งหลายไม้ตาตอนรักน้องใหม่ ไม่มีตรงไหนฉันได้นอนเจอคนก็ร้องโอไลตัดใส สู้ไปพ้นทาง
สุดยอดมากเลยครับผม
ผิดอันใด
เสียงดังมาก
เราเธอช่วยตอบฉันทีจากนี้จะได้เลิกทำส่งเสียงเห่าหอน
อุ้ย ไหนลอง dance หน่อย dance
เป็นแบบไหน วันนี้
เดี๋ยวทดสอบ dance กันนะครับผม
คำตอบ
มันจะมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย dance เนี่ย เอา dance ตามใจแล้วกันฮะ อ้าวมีโฆษณาอีก โอ้เป็นไงล่ะ dance dance ก็ใช้ได้นะครับ dance เนี่ย ไหนลองอะคูสติกหน่อยครับ cover ครับผม cover music นะฮะ cover acoustic เออ จะมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไม่มีมั้ง
บอกตัวเองต้องอยู่ให้ไหว แม้ต้องเดินคนเดียวตลอดไป ไม่เป็นไรก็แค่รักตัวเอง แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉัน ความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจาง ฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไป แม้ไม่มีเธอ แผล ในใจ จะ ลึกเพียงใด
โอเคประมาณนี้เลยนะฮะ น่าจะฟังได้ทุกแนวหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะก็ แกะกล่องทดสอบวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหูฟัง Franken นะฮะ Franken นะฮะ เอ็ม พี เอช ศูนย์สอง นะครับราคาประหยัดนะครับมอนิเตอร์นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ก็ ต่อจากเอ่อ คลิปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอันนี้ผมเอาเสียงนะครับ playback นะครับผ่าน ไมค์ตรงนี้นะครับ นี่สังเกตดูผมต่อเป็นสองเส้นนะฮะเส้นหนึ่งจะเป็น สามจุดห้า นะครับ เพื่อไปเข้ามิกเซอร์ตรงนั้นนะครับแล้วให้มิกเซอร์เนี่ย ปล่อยเสียงนะครับของคอมเครื่องนี้นะครับ เข้ามาหูฟังตัวนี้นะครับ แล้วเวลาผมพูดเนี่ยผมพูดก็จะ ได้ยิน นะครับเสียงตัวเองในนี้ด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับ ฮัลโหล ทดสอบทดสอบทดสอบนะฮะอย่า boost เยอะเกินนะครับ เสียงมันแตก โอเคประมาณนี้เนาะ <laughs> โอเค ไปแล้วครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เสียงมันออกตรงนี้ด้วยนะครับเวลาพูด เป็นเป็นมอนิเตอร์นั่นแหละนะครับมอนิเตอร์ถ้าเร่งแรงก็ อาจจะแสบหูนิดนึง <laughs> ไปแล้วครับวันนี้ ชื่นชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม ก็สองชิ้นนี้ผมดาวมานะฮะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคำพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยคำพูดไหนที่ ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปแล้ววันนี้บายบายครับผม